ก็สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ นี่ก็อยู่สวนอยู่เหมือนเดิมครับ วันที่สองของเรา ครับ อยู่กับพานวันครับ พานวันวันนี้ปลูกสับปะรด วันที่สองแล้ว ครับ ปลูกได้ เกือบครึ่งแล้วครับผม เกือบครึ่งแปลงแล้วครับ เกือบครึ่งแล้ว ทีมงาน ปลูกสับปะรด ครับ ปลูก เป็นแถวสวยงามครับผม สับปะรด นี่สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่ ครับหวานฉ่ำ นี่ ตกแต่งนอครับ ตัดใบ เงา <laughs>
เครียด โอ้โห
เงาหลายกับตัดครับ
เขียนแล้วเว้ย
ไปครับนี่ครับ
โอ้โหเขียนแล้วว่ากูปวดหลังกูตายแล้ว
ทีมงานทีมงาน
ปวดหลังอะปวดหลังอะ ตายตาย
ตายกระทนเอา
ตาย
เออ นี่ยายสอน
เดี๋ยวสอนคนสวย
อ๋อ คนดูคนมัน
วันก็คือ
มันจะที่
ตายก่อนแค่ละหมู
แถวล่างก็ดิ
บ่ได้สู้ไปแล้วนี่แล้ว
คนดูคนมัน
เฮ้ยไปลวด ลวดมาพี่เครียดอะ
<laughs>
แกออกรถเหรอ
ทีมงาน
ไปตอกไว้เจ้าว่าว่าว่าเจ้าสิเฮ็ดเล่งให้ข่อยบ่
เนี่ย
เฮ็ดสิบ่เป็น ย่านเดียว
โอ้ย
เจ้ามันเมาแล้ว
โอ้ย
เจ้าสิว่าสร้างไหนเนาะมันสิมาปวดแท้สิวะ
วันนะ คำพูดอ่ะ <laughs>
ของเขาปตีดอก
เออ
เจ้าของเขาปตีดอกนะ เจ้าเจ้าเจ้าจะไปย่าง อยู่กับเสียวันเสียง
อย่าว่าเด็ด มื้อนี้นายเขียวหัวจุ่มเรามั่งวันนี้
เฮ้ยเขียวหัวจุ่มแล้วสอน จมปีกแล้วมัน เขียวได้จมปีกแล้ว อ้าวเส้นขาวเนี่ย
ทีมงานทีมงานเว้านัวหัวมวนกัน นะครับ ผู้ใดอยาก เอาไปกินไปขายมาสามารถติดต่อได้ครับผม สวนสับปะรด แม่ตุงครับ นะครับเห็นไหมครับ สุกแล้วครับ ครับ สุก เริ่มทยอยสุกไปเรื่อยครับสุกไปทั้งแหละ ถึงสงกรานต์ครับ สุกก็ทยอยตัดตัดไปเรื่อย ตามออเดอร์ คือว่ามื้อนี้เขาตัดมื้อสิเขาก็ ให้พ่อค้ามาบอกโทรบอกกันว่าตัดแล้วมื้อมามารับออเดอร์สิครับ ครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่พันธุ์ปัตตาเวียครับนะครับสุก หวานฉ่ำเลยนะครับนะครับ หวาน ตอนนี้ราคาก็ ถือว่าอยู่ในระดับ กลางๆครับ ระดับกลางๆ พ่อค้าคนกลางสามารถเอาไปขาย ต่อได้ครับ สับปะรดตอนนี้สับปะรดก็ช่วงกำลังแบบมันก็บ่ค่อยมีหลายครับผม ค่อนข้างที่จะ ต้องการครับพวก พ่อค้าแม่ค้าครับบ่มีให้เพิ่น ผู้ใดอยากได้ต้องโทรมาแบบล่วงหน้าสักอาทิตย์เสียครับ ได้หาให้เพิ่น เพราะนี่ ปีใหม่แล้ว ปลูกจากมือแล้วเนี่ยฮะ
นะ
เงินนวัน อีกแค่สองมือบ่ สาม
สามมือ
สามมือนะ
สามมือ
ก่อนละครับ อ่าอันนี้เป็นผู้ เป็นหัวหน้าทีมนะครับนี่ครับ <laughs> เพราะว่ามีผู้ชายผู้เดียว ทีมทีมสับปะรดทีมนี้มีผู้ชายผู้เดียว รับจ้างครับรับจ้างทั่วไปเนาะ ผู้ใดต้องการสวนใดติดต่อได้นะครับ
ติดต่อสอนนะ
สิตายก่อนบักนัด
สอนไปก่อนไปล้มตายก่อน
ผู้ใดเป็นหัวหน้ารับเหมาเอายายสอนบ่ ฮะ
สอนสอน
ยายสอนบ่รับเหมา
สอนรับเหมา
ตกลงราคากันได้
สุดราคาเลยเว้ย รับเหมาทุกอย่าง
รับจ้างทั่วไป รับเหมาปลูกสับปะรด
ตายครับบักนัด
อ่า
เออตายครับบักนัดเลยบาดนี้ ตายมึงบาดนี้สอนตายแน่ๆ
ครับ
ตายมึงตายแน่ๆ
ปลูก แป๊บเดียวครับ จะสองมือแป๊บเดียว
ไก่โพด
แบบเดียวครับโน่นก็
สามไร่
เห็นไกลๆอยู่ครับขึ้นน้ำนา ขึ้นน้ำสับปะรด อันไหน
สามไร่บ่นี่
สองครึ่ง
สองครึ่ง
สองไร่ครึ่ง
สองไร่ครึ่งก็ต้องสองหมื่นกว่าพุ่นเนาะ สองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย
อ่า ยาวขีดบ่พอกับขีมื่นพุ่นละ กะเบิ่ง มื่นก็เอามาเพิ่ม ให้เพิ่นหักให้ มันเท่าไหร่มันหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันนอแล้ว มันสองไร่ครึ่ง
สองไร่ครึ่ง
ตีซ้ำกันครับของย้ายแหละของยาแหละ แต่ของยาบ่มีต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้หลายครับ เพิ่นก็ขีดเอามาใหญ่ๆไว้ครับ นอสับปะรด ใหญ่ไว้เป็น เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นแถวไป เวลาปลูกก็ได้จับปลูกจับปลูกเลยครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่านอนอหรือแหนงสับปะรดครับ สับปะรดปลูกได้มีอยู่สองอย่างครับผมนอกับจุก นี่ครับนอสับปะรดนี่เขาเรียกว่านอ ครับนอเดี๋ยวจุกนี่ผมจะให้เบิ่งจุกเพื่อเขาเอาจุก จุกสับปะรด ปลูกคือว่า อันนี้นอเนาะ อ่าอันนี้นอที่ผมถือนี่อันนี้คือจุกครับนี่ครับจุกจุกคือว่า อันที่ว่าอยู่ ด้านบนของลูกสับปะรดเนี่ยเขาเรียกว่าจุกครับ อ่าจุก อันนี้หักไปปลูกเลยครับ แต่ส่วนมาก มันบ่ค่อยมีครับเวลาเขาตัดสับปะรดเนี่ยตัดเอาไปขายเขาตัด ตัดขวน แล้วเขาจะตัดจุกไปครึ่งหนึ่ง มันก็เลยแบบเสียหายไปเลยครับ มันบ่สามารถเอาไปปลูกได้ นอกจาก เขาส่งสับปะรดส่งโรงงานส่งโรงงานครับเขาจะหักหักหักจุกออกเอ่อจุกนี่มันสามารถ ยังยังสมบูรณ์อยู่เขาก็เลยเอาไปปลูกได้นะครับ สับปะรดโรงงาน ถ้าสับปะรดตลาดนี่เขาตัดขวนแล้วก็ตัดจุก มันก็เลย เสียหายไปเลย ครับ นี่ครับจุกนี่ครับนี่เขาเอิ้นว่าจุก จุกสับปะรด อันนี้เขาเรียกว่านอครับนอ แตกออกมาด้านข้างๆต้น เขาเรียกว่านอ อันนี้จุกครับ นี่ครับอันนี้นอครับนี่ครับเห็นไหมครับมันแตกออกมาต้นหนึ่งที่ว่ามันเอาลูกไปเขาตัดลูกไปแล้วมันที่เกิดนอออกมาเนี่ยครับนี่ นี่เขาสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ปลูกต่อได้ครับ นี่เพราะว่า เงาหนึ่งนี่มันอาจจะมีหลายหลายนอครับมีสามสี่นอ เขาก็ไปปลูก แบบเดียวกับอ้อยแหละครับ ตัดแล้วมันก็เกิดนอออกมาแตกออกมาก็เป็นลำต้นอันนี้คือกันนะครับ เขาหักไปแล้วมันก็เกิดนอขึ้นมาเนี่ยครับ แตกออกมาเป็นสองสองสองนอ ครับ แปลงนี้ก็ ทยอยตัดขายไปเรื่อยๆครับผม นี่ เบิ้งครับ ปลูกกันเยอะครับแถวนี้ครับสับปะรดศรีเชียงใหม่ครับผม ครับภาพบรรยากาศมาฝากครับผม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เรื่องของสับปะรดนะครับ ครับสวัสดีดีครับผม